เอาแค่ขึ้นลงเงี้ย
ครับ
เอา <laughs> เอายังไงนะวัยรุ่น
นั่นแหละครับ
เอาวัยรุ่น
นี่เหรอ
นั่นแหละครับ
สวัสดีครับ
ได้เลยใช่ไหม
สวัสดี เอฟ ซีทุกท่านครับผม
ครับ
เอาเลยไงยังไม่ได้เกะเลย
นี่ <laughs> โอ้
โอ้ พี่ตินติดสติ๊กเกอร์ป่ะ
ติดสติ๊กเกอร์ครับ
ป๊าด
สั่งมาใหม่
เท่าไหร่พี่
สาม เอ็ม เลย
สาม เอ็ม เลย
นี่ สาม เอ็ม เลย
อ๋อเท่าไหร่พี่
สามร้อยแผ่นละสามร้อยกว่าบาท
สั่งตัดในเพจหรือว่าไงพี่
สั่งที่เดิมมันแหละเฮียเข้ม
อ๋อ อู้ สาม เอ็ม นี่ จวดจ้านเลยป่ะนี่
รสจัดเลย
อ่า เออ อ่ะพี่ตีนเป็นคนติดครับวัยรุ่นเป็นคนยืนเล็งครับตรงไม่ตรงก็โทษใครพี่
กดคนเล็งแล้ว เอาอะไรยัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าแต่ยังอ่ะ
โอเคครับ
เอียงซ้ายขวาได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้แล้วนะ
ครับได้แล้วครับ
อ่าติดสติ๊กเกอร์ครับถ้าไม่ตรงก็โทษคนเล็งครับ
เอ้ย
เอาได้ยัง เบอร์ไหมดูเอียง
ไหนพี่
เอา
ได้แล้ว
ได้ไหม
ได้ได้
ได้เนาะ
ได้
โอเคถ้าได้พี่แล้ว
ติดสติ๊กเกอร์ครับ ช่อง YouTube รถดำสวยๆจ้า ตัดช่องเดียวหรือสองช่องพี่
ช่องเดียว
สาม เอ็ม ครับ
สาม เอ็ม แท้ โอ้ลมไหม
แรกของผมเคยไปใส่มาแล้วโดนที่ปัดน้ำฝนมันลอกเลยไหม
ไหน
ซีดมันซีดเลยแต่มันไม่ใส่
นี่
สาม เอ็ม เป็นแบบธรรมดา
อ๋อ
แบบว่าเขาแบบสะท้อนแสงข้างๆไง
อืม
ใช้ไปประมาณเดือนนึงอ่ะโดนที่ปัดน้ำฝนอ่ะรู้เรื่องอ่ะลอก
อันนี้มันโดนไหมนี่ถึงไหมนี่
โดนถึงพี่ถึงนี่แหละประมาณนี้แหละ
นิดหน่อยนี่ ลาย
ไอตัวนู้นอ่ะถึงไหม
อืมเป็นไฟเยอะเลย
เหมือนฝั่งนู้นมันจะลงกว่าฝั่งนี้เนาะ
ใช่ไหม
อืม
นั่นเขาให้ดูแล้วด้วยล่ะ ตรงไหมล่ะ
แต่อยู่ข้างหน้ามันตรงไง
แต่ถามว่าตรงตรงอยู่
มันตรงอยู่เพราะว่า มันเป็นกับตัวนี้ดีนี่
แต่ มันมัน
ใช่ไหม นั่นแหละเออมันตัวใหญ่แล้วมาหาเล็กเนาะพี่เนาะ
นั่นแหละ
เออ มันต้องเล็งดูข้างหน้า เดี๋ยว
ใช้เข็มวงครับ
ถ้าไม่เจาะมันก็ไล่ไม่ออกเนาะ
ใช่พี่
เจาะไหม
เจาะ
สูตรเขาต้องเจาะไหม
ใช่ โอ้แต่พี่ทำมานั่งแกะขาดหมดแล้ว แกะไล่ใหม่ ถ้าอยากติดง่ายพี่เอาน้ำสไลด์เลยลูบลูบลูบใช่ไหม
อืม
ติดมันไล่ง่าย น้ำสไลด์ลูบตรงเนี้ยที่เราจะติด
อืม
ให้มันลื่นก่อนนะ
แต่ว่า อันนี้มัน จะไปนู่นบ่
ใช่ว่ากำลังจะไปนู่นเลย พี่ไปไปละ
ไปติดติ๊กเกอร์เสร็จจะไป
ผมไปดูรถพี่วุฒิมาเมื่อกี้ไง
ไม่เห็นพี่มิมเหรอ
ส่วนกันเมื่อกี้นี่
ตรงไหน
อยู่สายสอง
เดี๋ยวจะไปนู่นบ่
แกไปนู่นแล้วไปดูรถพี่วุฒินะมั้ง พี่เอารถอะไรไป
เอาอะไรบ้างวัยรุ่น คลิปเลย อะไรนะ
พี่เอารถอะไรไป
ผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ
เอา
จบไว้เพียงเท่านี้ครับ
ฮีโร่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องรถน้ำสวยๆจารัสด้วย
ไอ้
ยี่มือกล้องเหรอ
บ๊ายบายครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอน แก้ว
มันฟองนี่มันยุบไหมฮะใช้นานๆไปอะ
ไม่ยุบแล้วพี่
มันชอบ
ฮะ
เอ็นลงไหมมันเอ็นลงไอ้ตัว
ไม่ยุบแล้ว พี่ต้องแทงออกอย่างนี้แหละ
ฮะ
ตัว YouTube มันเอ็นลงไหม
เอ็นลงแบบไหน
มันลงมาแบบเฉียง
ลงยังไง
มันลงยังไง
อืม เอาไปรถลงยังไง
นะ
มันลงยังไง อะไรของเองวะ ลงยังไง
มันลงยังไง
เอออันนี้ได้ เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่ง
หืม
รถคันขาวเนี่ย เอ็นลง
เอ็นลงไหม เอ็นลงไหม นิดหน่อยเหรอวะ
นิดหน่อยอ่ะหน่อยหน่อยนึง
มิลเดียว <laughs> ใส่ตามมินได้เด้ วัยรุ่นน่ะ ไหน
เอาแบบว่าเอ๊ะยังไงป้าต้องยืนข้างหน้า
เอ๊ะมันเป็นก็ลูกยางนี่
ก็
ลูกยางกระจกเนาะ เนี่ยมันตรงแล้วเด้
แต่ตรงอ่ะมันตรงแล้ว
ลูกยางกระจกมันโค้งเนาะ ก็เราก็มองว่าว่ามันเอ็นลงกันเนาะ ลูกยางมันมาอย่างนี้เนี่ยโค้งขึ้นเห็นไหม เห็นไหมลูกยางกระจกอะ เมื่อเช้านี้กูจะล้างรถเสร็จเมื่อวานนี้กูกว่าจะออกตรงนั้นได้
ตรงไหน
ขาออกไม้ตรงโค้งตรง เละๆ
ลื่นบ่
<laughs> ลื่น อยู่หมาอยู่กึกเลย
ทำไมออกได้ดิ้นบ่
อืมเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่งั้นแหละ
โอ้ พลาดช็อตเด็ดเลยวะ
พักใหญ่อะ
รถไปวุฒิใกล้เสร็จแล้วป่ะ
พ่นแลกเกอร์รอบสองแล้ว
นี่
ใกล้แล้ว
สวยไหม
สวยกากเพชรทั้งคันนะพี่
อ๋อ
ใช่
กากเพชรแบบสีเหลืองนั่นแหละ
โอ้พี่สายนี้มันทำไมออกมาอย่างนี้หรอ เนี่ยจะขาดได้ด้วยนี่
อะไร
สายโหลดอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
สายหลอดไฟไหม ขาดแล้ว เห็นทองแดงเลยพี่
นี่
อืม
สายโหลดไฟนั่นแหละ ไฟ
นี่ฟองน้ำอย่างเยอะเลย
ถ้าใหญ่จริงเอาสไลด์รูป
ใช่ไหม
ลื่นๆได้ไล่ง่ายๆมันปรับได้หาระดับได้ด้วยไงพี่
อืม
สไลด์ก็ได้แฟบก็ได้สองอย่างให้มันลื่นๆ
ให้มันลื่น
ใช่ แล้วเราไล่ได้ทีหลัง
เอาละ
แจ๋ว ไปรุ่นมาแต่เช้าเลยใช่ไหมไปรุ่น
แต่เช้าเลยครับ
มาแต่เช้าเลยกลัวไม่ได้ไป
กลัวไม่ทันเลย
โอ้เมื่อวานนี่เห็นนั่งหน่อยกับแซมอยู่
เมื่อวานตกรถเลย
<laughs> เออตกรถเลย
จ่ายเงินไปนี่มาสายเลยอ่ะ
<laughs> ทีหลังก็ต้องไม่ยังไม่ต้องจ่าย
โอ้ ไอ ปัญหาถ้าเกิดผมเอารถกลับบ้านอ่ะไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกแต่รถผมจอดอยู่นี่ไง
อืม
แล้วกว่าจะหาคนมาส่งหน่อยทางนู้นก็ไม่มีใครว่าง
อืม
ไม่ไม่จ้างเขาอ่ะ
ฮะ จ้างไอ้คนนั่นบอกจะจ้างมันแล้วทีนี้มัน รีบไปแต่เช้าด้วยเหมือนกันอยู่นนเจริญ
ไม่
บ้านมันอยู่นนเจริญ เลยทีนี้ไม่มีใครเลยทีนี้ ได้รอหลานอยู่บ้านหนองคูบ้านละหองนู่นแล้ว
อืม
มาแปดโมงกว่าสายแล้ว
อืม เมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลย พี่ก็น่าจะมารับนะพี่เอกอ่ะ
โอ้พี่เอกไปก่อนพี่ตินนี่ <laughs> หวาน พี่เอกไปแต่เช้าตั้งแต่หกโมงอันพี่เอกไม่รู้เนาะว่าเองจะไปเท่าแก่เนาะทุกทีเองไปก็เท่าแก่นะพี่ก็ไม่รู้เนาะ มีมีการโทรหาพี่ไง
โทรหาแล้ว
เหมือนจะลงต่ำของนี้นิดหน่อยป่ะ
ฝั่งไหนพี่ฝั่งจรัสใช่ไหม
ใช่ไหม
นั่นแหละ เนี่ยถ้าเราใส่ ให้มันลื่นๆแล้วสามารถลงมาดูแล้วปรับได้ขึ้นลงได้ได้พี่ ถ้านี่มันติดไปแล้วมันอันนี้ไง
ตายแล้วแหละ ไม่เท่าไหร่หรอก
โอเคแล้วพี่
เด็กไลฟ์เล็กขึ้นแล้วเด็ก
ฮะ
คนดูวิวขึ้นเด็กสองหมื่นสองไหม
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ